แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม ตัวเน้นหนึ่งสี่กับสี่แปดนะครับ เด่นหนึ่งรองสี่เน้นหนึ่งสี่กับสี่แปดรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็สรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมสำหรับผลในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยอาจารย์เย่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม น้อยรวมครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนั้นให้เด่นสามรองหนึ่งครับผมสามตัวแปดสามสามกับหกหนึ่งหนึ่งครับผม สองตัวสามหนึ่งสามสองสามสามสามแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกนะครับผม ผมผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผมสี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดครับก็ได้วิ่งรูดหนึ่งนะครับผม รอบปกตินะครับผมสามเก้าห้ากับสี่เจ็ดก็หลุดไปครับรอบ วี พี ครับผมศูนย์ห้าหนึ่งกับสี่เก้าก็ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม สรุปวันนี้ได้วิ่งรูดสองรอบครับผมได้วิ่งรูดสองรอบนะครับผมสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งรองเป็นสี่นะครับ เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้แปดหนึ่งสี่ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมห้าสี่แปดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสามตัวเด่นนะครับผมแปดหนึ่งสี่ครับแล้วก็สามตัวรองครับผมห้าสี่แปดครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหนึ่งครับผมเด่นสามตัวแปดหนึ่งสี่นะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้หนึ่งสี่ครับผม หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดนะครับ รองสี่ครับผมรองสามตัวห้าสี่แปดนะครับก็จะตัดสองตัวรองได้สี่ห้าครับผม สี่ห้ากับสี่แปดนะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผมห้าแปดครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม เด่นสามตัวแปดหนึ่งสี่รองสามตัวห้าสี่แปดครับผม เด่นหนึ่งรองสี่นะครับเด่นสามตัวแปดหนึ่งสี่รองสามตัวห้าสี่แปดครับผม เด่นสองตัวครับผมหนึ่งสี่หนึ่งแปดรองสองตัวสี่ห้าสี่แปดตัวกันเป็นห้าแปดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดรองสองตัวสี่ห้าสี่แปดตัวกันเป็นห้าแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นหนึ่งรองสี่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหนึ่งรองสี่ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสี่ครับผม หนึ่งสี่กับสี่แปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสี่กับสี่แปดนะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผม ใบเดียวก็จะใช้ได้ทุกนอยเลยครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผม เราก็จะมาเริ่มกันจากแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสี่ครับผม สี่ตัวนะครับผม เจ็ดห้าสี่แปดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวครับผมเจ็ดห้าสี่แปดนะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมสี่ตัวเจ็ดห้าสี่แปดนะครับก็จะตัดสามตัวได้เจ็ดห้าสี่ครับผม เจ็ดห้าสี่กับห้าสี่แปดนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ครับผมสี่ห้าครับผม สี่เจ็ดครับ แล้วก็สี่แปดครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผมห้าเจ็ดครับผม ห้าแปดครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นเจ็ดแปดครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวเจ็ดห้าสี่แปด สามตัวเจ็ดห้าสี่กับห้าสี่แปดครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสี่ตัวเจ็ดห้าสี่แปดสามตัวเจ็ดห้าสี่กับห้าสี่แปดครับผม สองตัวเด่นนะครับสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดตัวกันเป็นห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดตัวการเป็นห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมก็จะขอเน้นไปที่สี่ห้าครับผม สี่ห้ากับสี่แปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมก็จะขอเน้นไปที่สี่ห้ากับสี่แปดครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้สองน้อยครับผม เป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้ วิ่งรูดเป็นหนึ่งครับผม วิ่งรูดหนึ่งนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ครับผมศูนย์แปดหนึ่งสี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับศูนย์แปดหนึ่งสี่ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหนึ่งครับผมสี่ตัวศูนย์แปดหนึ่งสี่นะครับก็จะตัดสามตัวได้ศูนย์แปดหนึ่งครับผม ศูนย์แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งสี่นะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ครับผมหนึ่งศูนย์ครับผม หนึ่งสี่ครับ ก็หนึ่งแปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผมศูนย์สี่ครับผม ศูนย์แปดนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นแปดสี่ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม สี่ตัวศูนย์แปดหนึ่งสี่ สามตัวศูนย์แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งสี่ครับผม วิ่งรูดหนึ่งนะครับสี่ตัวศูนย์แปดหนึ่งสี่สามตัวศูนย์แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดตัวกันเป็นศูนย์สี่ศูนย์แปดแล้วก็แปดสี่ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดตัวกันเป็นศูนย์สี่ศูนย์แปดแล้วก็แปดสี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสี่ครับผม หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ